โอเค การสอบเริ่มได้ หยุดโกงนะโจ อลิสช่วยเก็บมือถือทุกคนในชั้นด้วย
ได้ค่ะ แล้วฉันจะหาเงินเยอะๆได้จากที่ไหนกัน
นี่อลิส ช่วยบอกคำตอบหน่อยสิ
ไม่ได้
โธ่นะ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 
ก็ได้ ขอบใจ ใช่เลย
พวกเธอ ครูผิดหวังจริงๆ ทุกคนสอบตกหมดเลย
อย่างน้อยฉันก็พยายามแล้ว โอเคฉันต้องเขียนใบสมัคร ฮะ ไงคะ
เธอใช้โทรศัพท์ได้ไหม
ได้แน่นอนค่ะ
โอเคงั้นเอาโฆษณานี้ไปแจก
เฮ้อหนูจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ขอโทษค่ะ
โอ๊ย เธอถูกไล่ออก สาวน้อย
ไม่เป็นไรทำงานส่งอาหารแทนก็ได้ อาหารมาส่งแล้วค่ะ
แล้วเบอร์เกอร์ฉันล่ะ
ต้องการช่างทำผมที่ศูนย์ความงาม
เออแล้วเธอต้องการอะไรเหรอ
ได้โปรดเถอะค่ะหนูอยากได้งานทำ
แล้วเธอทำอะไรได้บ้างล่ะ
อ๋อ ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
งั้นทำความสะอาดตรงนี้นะ
โอเค
โหดีมากจ้ะอลิส
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หอ ออกไปเดี๋ยวนี้
อุ๊ย ฉันถูกไล่ออก
ไม่ต้องห่วงนะ อยากเห็นอะไรไหมล่ะ
โอ้
<laughs> ฉันสัมผัสได้ว่าเธอเพิ่งตกงาน
แง่ล่ะ ก็ฉันเพิ่งบอกไป
ฉันถูกชะตาเธอนะ ฉันเพิ่งจะไล่ผู้ช่วยออก
เยี่ยมเลยอ่าฮะ เชิญค่ะ
เธอเพิ่งเลิกกับแฟนมา
คุณเพิ่งเลิกกับแฟนแล้ว
ใช่ค่ะ และเธออยากให้เขากลับมา
ใช่ไหมใช่ค่ะ นี่คือยาเสน่ห์เครื่องยาความรักตะข่ายดักฝัน หนังสือ และเทียน
ขอบคุณค่ะ เจ๋งเธอเสร็จเราแล้ว
โอ้โห
เธอหลอกง่ายขายของให้เธออีก
เอาเงินคืนมาเลย
ฉันสัมผัสได้ว่าเธอถูกไล่ออก
แล้วเงินเดือนหนูล่ะ
นี่ไงรับไปซะ
ไม่อยากจะเชื่อไร้สาระสิ้นดี เอาล่ะมาลองใหม่เถอะ
I never had a lot of money, but I always thought I would. Working hard is not so funny.
คนบ้าอะไรจะยอมจ่าย$10เพื่อซื้อของเก่าๆพวกนี้
อลิสแจกันโบราณของแม่อยู่ไหน
ไม่รู้ค่ะแม่ทำไมหรอ
คือมันมีค่ามากเลยนะตั้ง$10,000แน่
โอ้ ฉันต้องไปแล้ว อ๋อ
คุณมีแขกมาหาครับ
เธอเองเหรอ ฉันอยากได้แจกันคืน อยากได้แจกันคืนโอเค ชนะให้ได้ก่อน ตกลง ก็ได้ งานศิลปะแต่ละชิ้นของฉันราคาถึง1 ล้านเลยนะเอาคืนไปเถอะโอ้โห1 ล้านดอลลาร์เลยเหรอ จริงดิ แบบนี้ฉันก็วาดได้ ฮะ ฮะ อ่า ฮะ เป็นศิลปินนี้ง่ายนิดเดียว ต้องไปล้างมือหน่อยแล้ว มีเงินแล้วสบายใจจริงๆลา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 
เลอะเทอะไปหมด ฮู้ เฮ้อขยะเยอะจริงๆฮู้
ฮ่าฮ่า ฮะหายไปไหนแม่
ฮะ อะไรเหรอ
งานศิลปะหนูหายไปไหน
ศิลปะอะไรไม่เห็นมีเลยมีแต่ขยะ
แบบนี้ไม่แฟร์เลย ฉันคงไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน เอ๊ะ เงินด่วน
โอ้เธอเห็นประกาศฉันเหรอ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับสุนัขของคุณ
ทั้งหมดนี้ของลูกรักฉันและนี่นี่ อันนี้
โอ้โอ้
อันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้
โอ้ โอ้
อันนี้แล้วก็อันนี้ของเล่นโปรด
โอ้ โอเคปุกปุยฉันจะไปหยิบขนมมาให้นะ เอ๊ะ แป๊บนึงนะ อ่าฮะ ปุกปุยนี่แกทำอะไร เอาเจ้าปุกปุยคืนไปเลย
เออ
บางทีขอบริจาคคงช่วยได้
ขอให้โชคดีด้วยเถิด แปลกจังทำไมถังฉันมาอยู่ตรงนี้
ถังฉันหายไปไหนแล้ว ว้าวเป็นงานที่เหมาะกับฉันเลย
หวัดดี มีอะไรให้ช่วยไหม
คือฉันมาตามประกาศนะคะ
ฮ่า งั้นไปทำงานซะสาวน้อย เธอจะได้โบนัสตามยอดขายนะ
A lot of money, but I always thought I would. Working hard is not so funny, but getting money feels so good. Maybe now I don't have any, but I already understood. I'll go and earn a pretty penny, 'cause getting money feels so good.
ในที่สุดฉันก็เก็บเงินได้แล้ว ทีนี้ฉันก็ซื้อโทรศัพท์คืนทุกคนได้แล้ว โอ้อะไรเนี่ย
วันนี้เท่านั้น ดินเนอร์กับไอดอลของคุณ
ว้าว ดินเนอร์กับไอดอลของฉัน
ดินเนอร์สุดหรูกับไอดอลของคุณ
ฉันอยากไปมากเลย
ฉันต้องการเธอ เลือกฉันเธอ
โอ้ใช่ ฉันต้องซื้อโทรศัพท์
ฉันต้องการเธอ
เลือกฉันสิ
เลือกฉันเธอ
เลือกฉัน
ฉันต้องการเธอ
เลือกฉัน
เลือกฉันเธอ
ฉันตัดสินใจถูกแล้ว เอ๊ะ
ไง
สวัสดีค่ะ
เอาเงินมาหรือเปล่า
ฮะ ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยเข้าไปขอให้สนุกนะ
ฮะ โอ้ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทางนั้นทางนี้
โอ้ เสียเงินเปล่าจริงๆ ฉันจะไม่ออกไปไหนอีกแล้ว
มาประกาศผลรางวัลกันเถอะและหมายเลขแรกคือ 12 หมายเลขที่
อ๋อ
2 คือ ว้าวไม่อยากจะเชื่อ 44 แล้วเราก็ได้ผู้ถูกรางวัลแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะแม่คะ
ฮะ
ขยะอยู่ไหน
<laughs> ก็ต้องอยู่ในถังขยะสิจ๊ะ ทำไมเหรอ
โอ้ไม่นะ โอ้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  โอ้
ตือดือดือดือตือดือโอ้นี่โรงเรียนฉันเองตือดือดือดือ
ฉันรวยแล้ว
I never had a lot of money.
นั่นไงคนนั้นแหละคนนั้น
คนนี้ไง คนนี้ไง
Working hard is not so funny,
Huh.
but getting money feels so good.
มีเงินแล้วมันสบายใจ
ว้าว
จริงๆมีเงินแล้วมันสบายใจจริงๆ ฮะ ฮะ โอ้ โอ้ไม่นะ ฮะ โอ้ไม่นะแค่ฝันไปเองเหรอ